นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอกราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอกราบนอบน้อมและขอแสดงความเคารพและขอโอกาสแด่พระธรรมคำสั่งสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่องค์พระปฐมต้นจนถึงองค์พระปัจจุบันพร้อมด้วยพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายขอกราบนอบน้อมและขอแสดงความเคารพและขอโอกาสแด่แม่พ่อครูบาอาจารย์พระอาจารย์นันทาเถรี พระภิกขุณีผู้เป็นประธานสงฆ์อารามแห่งนี้ ขอกราบนอบน้อมและขอแสดงความเคารพและขอโอกาสแด่คณะภิกษุณีสงฆ์ทุกรูป นมัสการเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปเจริญธรรมมายังสิกขมนาและสามเณรีเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระภิกขุณีนันทธรรมามัคคะปัญญาจะได้น้อมนำพระธรรมคำสั่งสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องเตือนสติส่งเสริมศรัทธาวิริยะอุตสาหะความภาคเพียรแก่พุทธบริษัทสืบต่อไป พระสูตรที่จะนำมาในวันนี้มาจากพระไตรปิฎกฉบับภาษา ไทย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่15หน้าที่117ข้อที่106สูตรที่5ชันตุสูตร ว่าด้วยชันตุเทพบุตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งภิกขุจำนวนมาก อยู่ในกุฎีป่า ข้าง ภูเขาหิมพานต์ แคว้นโกศล เป็นผู้ฟุ้งซ่าน ถือตัวโลเลปากกล้าพูดพร่ำเพรื่อ หลงลืมสติไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตกวัดแกว่งไม่สำรวมอินทรีย์ ครั้นนั้นในวันอุโบสถ15 ค่ำชันตุเทพบุตรได้เข้าไปหา ภิกขุภิกขุณีกลุ่มใหญ่ ถึงในที่นั่นถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวคาถากับภิกขุเป็นจำนวนมากในที่นั่นว่า ในกาลก่อน พวกภิกขุภิกขุณีสาวกของพระ โคดม เป็นผู้อยู่เรียบง่าย ไม่มักมากแสวงหาบิณฑบาตไม่มักมากที่นอนที่นั่ง ท่านเหล่านั้นรู้ ว่าสิ่งทั้งปวงล้วนไม่เที่ยงจึงทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ได้ ส่วนท่านเหล่านี้เป็นบุคคลที่เขาเลี้ยงยากกิน แล้วก็นอน เป็นนายบ้าน โกงชาวบ้านหมกมุ่นอยู่ในเรือนของผู้อื่น ข้าพเจ้าขออัญชลีต่อสงฆ์แล้ว ขอกล่าวกับพวกท่าน บางพวกในที่นี้ว่า พวกท่าน ถูกเขาทอดทิ้งแล้วเป็นคนอนาถาเหมือนเปรต ข้าพเจ้ากล่าวหมายถึง บุคคลผู้มีความประมาทอยู่ส่วนบุคคลผู้ไม่มีความประมาทข้าพเจ้าขอนอบน้อมแก่ท่านเหล่านั้น ชันตุเทพบุตรสูตร ที่5เอวังก็มีประการฉะนี้ ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์เมตตาขยายความในพระสูตรให้แจ่มชัดยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ
หน้ารวมกันอยู่ตรงกลางป่ะนะรู้สึกตัวใหม่ๆนะสดชื่นผ่อนคลาย ตัวรู้มีอยู่แล้วไม่ต้องค้นหาอะไรหน้าเลยไม่ต้องอยู่นะ ตัวตื่นก็เป็นสภาพที่ลุกขึ้นสดชื่นแจ่มใส ก็เลยไม่ต้องจม นะ จมหรือจมนะ แล้วแต่ถ้าภาษาอีสานจมนี่แปลว่าอะไรบ่น สัญญาจิตมันทำงานก็ออกมาจากสัญญาจิตซะ ผ่อนคลายสบายสบายสัญญาจิตแปลว่าอะไรมันจำเสียงจำหน้าจำเหตุการณ์จำอะไรของมันตำเรื่องตำราว เรารู้สึกตัวสดชื่นอีกอย่างเงี้ยนะ คนนักปฏิบัตินี่ถ้าแสวงหาโมกขธรรมต้อง เฝ้าสังเกตไม่รอเดินบนลู่เลยขณะนี้นี่ละคืออมตะธาตุนี่อยู่ตรงหน้าเราแล้ว ชีวิตไม่ใช่วินาทีต่อไปนะไม่ใช่มันจะมีชีวิตยืนยาวอะไรเวอร์วังไป มันหลอกเราเรื่อยมีพรุ่งนี้มีมะรืนมีที่นั่นที่นี่อยู่อย่างนั้นแหละ เอ้ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเว้ย นะ หายใจเข้าเนี่ยตอนนี้สลักทิ้งสลักคืนนะทำไปเลยง่ายจะตายอยู่ตรงหน้านี้แล้ว เอาหายใจลึกๆสดชื่นเคลียร์จิตที่มัน หุ้มห่ออยู่ให้สบายแล้วก็หน้าไม่อยู่ด้วยนะ นี่พระสูตรนี้คุยเรื่องเทพบุตรเทพบุตรแปลว่าอะไร เทวดา คนจีนก็บอกมันจะมีเทวดาอยู่ตั้งแต่นี่คืบหัวนี่ แวดล้อมนั้น ความหมายก็คือ อยู่ในที่ลับและที่แจ้งว่าพฤติดี ใช่ไหม คิดดี นะอย่าคิดไม่ดีอย่าทำอะไรไม่ดีนะให้รู้สึกว่ามีคนที่เขาดูเราอยู่รู้ว่าเราคิดอะไรนะรู้ว่า คิดงี่เง่าขึ้นมาแล้ว ความหมายแล้วก็เรื่องสูตรนี้ ถามว่าเทวดามีจริงเหรอถ้าเราไม่มีญาณก็ เรายังไม่มีญาณเห็นตามเป็นจริงของตัวเองใช่ไหมแต่คนก็ถามแบบนี้นะแต่ว่ากลัวผีเฉยเลย เอ้า เทวดามีเหรอเอาแล้วกลัวผีป่ะกลัวแล้วไหน ทำไมก็แปลว่ารู้สึกว่ามีโลกนั้นอยู่ใช่ไหมใช่ป่ะมนุษย์มันสับสนอย่างนี้แหละ เข้าไปที่คิดแล้วมันวุ่นวายเนี่ยหาคำว่าทิฏฐิคือความเห็นความคิดเห็นมันเยอะ มันก็เลยตีกันเองคำหน้ากับคำปลายไม่ตรงกันคำต้นกับคำปลายไม่ตรง ต้องให้สติ คิด ก็มีวิธีที่จะรู้ก็กำหนดแสงสว่างสว่างมันกลางวันทำมันทั้งวันทั้งคืนน่ะ แล้วก็เฝ้าสังเกต เดี๋ยวไปดูพระสูตรในพุทธเจ้าตอนท่านบำเพ็ญเพียร นะก่อนเป็นพุทธเจ้าไปดูอันนั้นท่านบอกว่าใช้วิชานั้นน่ะเดี๋ยวจะเห็นเทวดาพูดคุยกับเทวดาได้นะ อยู่ในพระไตรปิฎกเด้อไปศึกษา ก่อนตรัสรู้ทรงกำหนดรู้แสงสว่างเหมือนกลางวัน บ้านนี้ มันจะทันกินไหมล่ะนะ ความคิดไม่ดีมันโผล่ขึ้นมาในที่ลับ <laughs> ที่แจ้ง นะว่าหน้าที่หลักของเราเนี่ยจะต้องชำระจิตใช่ไหมไม่ว่าเป็น คฤหัสถ์หรือบรรพชิตบรรพชิตนี่ยิ่งต้องใส่ใจเฝ้าสังเกตอย่างยิ่งเลย ใช่ไหมเผลอไม่ได้เนี่ย งั้นก็ เอา เป็นว่ามีหรือไม่มีก็ตามถ้าเรา คอยสำรวมระวังคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ทบทวนตัวเองแล้วก็ไม่เป็นที่เศร้าหมองใจนะ ในพระสูตรนี้นี่ความหลงลืมสติของภิกษุนะ แคว้นโกศลเป็นคนฟุ้งซ่านใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปทิศนั่นทิศนี้ แสวงไปเรื่อย เลาะแหละโลเล ใช่ไหม เอาไงดีว่า ใช่ไหม ลังเล แล้วก็สงสัยสารพัดนั่นแหละ ไม่ออกมาไง ไม่เหมือนที่นี่บอกว่ารู้ลมหายใจ พอฟังปุ๊บ รู้สึกตัวไอ้ขี้ฝุ่นพวกนี้ดับไปเลย แต่เข้าไปอีกให้ความสำคัญไปให้ค่ามันไม่ดับง่ายมันจะขึ้นมายั่วเลย และส่วนมากมันก็เข้ามาไอ้ช่องที่เราอ่อนแอตรงนั้นแหละ มารมันรู้จักเรานะ ตรงไหนที่ยังติดข้องมีเครื่องผูกอยู่นะ มันจะโผล่มาทางนั้นแหละ รอให้เราไปติด โลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างโลภในธรรมก็มีนะ วิ่งทั้งชาติเลยโลภในธรรมไปตรงไหนก็ไม่เจอสักที พอเป็นลูกน้องโดนมารมันคุมหัวอยู่ไม่รู้เรื่องต้องรู้สึกตัวปั๊บหายไปเลยมารไม่คุมละสว่างขึ้นทันทีจ้ะ พ้นจากลังเลสงสัยเที่ยวขุดค้นอะไรอยู่ ขณะเนี้ยมันยังไม่ตายก็หายใจเข้าไปสิใช่ป่ะหายใจรู้ชัด เห็นไหมแล้วก็เฝ้าสังเกต ไม่งั้นไอ้เนี่ยอันเนี้ยรับรองคุมใจเช้าสายบ่ายเย็น เห็นไหมโดนว่าได้เทวดาลงมาว่าเลยนะ อะไรเนี่ย แต่อันนี้รุนแรง รุนแรงขึ้นนะรุนแรงพวก ผู้สำรวมที่กำลังฝึกปฏิบัติใส่ใจไม่เป็นขนาดนี้นะ ขนาดที่เท่าไหร่ก็พอฟุ้งซ่านแล้วก็ เขาเรียกชูงวง มันบัญชีพูดชูงวง โอ้อวดตนหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนโลเลปากกล้าพูดพร่ำเพรื่อคือพูดโกหกก็ได้พูดฟุ้งอะไรก็ได้ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไม่มีขอบเขตแล้วแต่อารมณ์พาไป นี่คือพูดพร่ำเพรื่อพูดปากกล้ายกตัวของผู้อื่นในบางเวลา บางเวลาก็เศร้าโศกคือเป็นลูกน้องนิวรณ์ห้าตลอด เดี๋ยวมันก็ลากไปโอ้ยเซ็งมั่งนู่นนี่โน่นเดี๋ยวถึงเวลาบอก อย่ามาไอ้นี่กับฉันนะ ตาต่อตาฟันต่อฟันนะแล้วข่มกันไปก็ข่มกันมาใช่ไหม เนี่ยใช่หมดนะเนี่ยจะบอกให้ หรือไม่ก็ กล่าววาจาไม่มีสัมปชัญญะไม่พูดเรื่องอริยสัจเลย แสดงธรรมก็ไปทางอื่นหมดเลยนี่ก็คือพวกคือมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่นะมันจะต้องตั้งสติฝึกตนเนี่ย นะคุยไปก็คุยเรื่องพวกนั้นกับพวกนี้ เอาถูกเอาผิดเอาดีเอาชั่วอยู่ หรือไม่ก็ตัณหาแสวงไป ร้อนใจ ถ้ามีตัณหากับอะไรแม้แต่ปฏิบัติธรรมถ้าถือผิดนะ มันก็ร้อนใจก็โทษสิ่งแวดล้อมไปทั่วเดี๋ยวก็ว่าอันนั้นเดี๋ยวก็ว่านี่ว่าถึง พื้นที่สถานที่บุคคลสัตว์ไปเรื่อยเพราะความคับแค้นนั้นโดยไม่รู้ตัวนะแสวงหาธรรมะจริงๆแต่มันคับแค้นอยู่นั่นแหละไม่รู้ว่าคับแค้น อึดอัดไม่รู้ว่าอึดอัดเขาให้หายใจเข้าหายใจออกไม่ใช่ไป จะไปเลี้ยงสมุนมารได้ไหม คนแสวงหาธรรมไม่รู้ว่าวิธีปฏิบัติยังไงบอกว่าหายใจเข้าสละออกมันไม่มีพรุ่งนี้แล้วจะยังมีพรุ่งนี้อยู่เหรอ วันนี้กลางวันยังไม่รู้จะเจอหน้ากันอีกหรือเปล่าใช่ป่ะ หายใจเข้าหายใจออกต้องมันสำรวม รู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงอ่ะ ต้องคอยรู้คอยเห็นมันเรื่อยๆอ่ะ ไม่งั้นละแย่เลยมันลากไปหมดนะเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นหายใจเข้า ดูเข้าไปสดชื่นก่อนเติมน้ำมันก่อนนะเวลามันตันขึ้นมาเราก็หายใจก่อนสดชื่นก่อนนะ คนฉลาดต้องพาตัวขึ้นจากหลุมนี่รู้ตัวว่าตกหลุมก็ขึ้นมาเลยหายใจเลย จะมารออะไร นะเกิด หัวใจหยุดเต้นขึ้นมามันจะได้สดชื่นใช่ไหม ตายอย่างสดชื่นเนี่ยจะไปรออะไร เนาะ ต้องฉลาดต้องไหวพริบเก่งๆนะรู้เปล่า เป็นคนไม่หลงลืมสติเรามาทางนี้ดีกว่าหายใจเข้า คบอันนี้ให้มา สถานการณ์คับขันในกายเนี่ย มาที่นี่เลยเราจะใส่ใจพึ่งธรรมพึ่งตนพึ่งธรรมไม่พึ่งอะไรทั้งนั้นในโลกนี้ไม่พึ่งนาที ไม่พึ่งการเวลาไม่พึ่งยาไม่พึ่งอะไรแล้ววินาทีแห่งความยากไม่โทษอะไรทั้งนั้นตรงมาที่กายคตาสติ ตัวเดียวเลยทำให้มันคุ้นชินกับตัวนี้เลย อารมณ์ตกปั๊บเฮ้ย จะตายอย่างชาติลูกหมาบอก อย่างเงี้ยบอก นะ คำควรน่ะ หรือจะตายอย่างอริยเจ้าเขาตายกัน หายใจเข้าปุ๊บหายใจออกปุ๊บ เห็นไหม มันฝึกให้ได้นิสัยเด้ไม่ใช่มันจมก็เอากับมัน เพราะว่าเวลาถ้ามีสถานการณ์คับขันทางกายใจมันนักจะถูกบีบคั้นไง ให้ดิ้นรนไปต่างๆในชีวิตประจำวันถ้าอะไรมันบีบคั้นไม่ว่ารูปแบบไหนทุกชนิด ไม่เอากับมึงแล้วเว้ยจำไหมนะหายใจเข้าหายใจออกสดชื่นอยู่ตรงหน้าแล้ว มันคลายอาสวะ ที่เป็นนิสัยเก่าของจิตที่ลอยตัวขึ้นมา เป็นสัญญาจิตเก่าทิ้งเลยทีนี้ ปัจจุบันขณะอยู่เสมอ นะ รู้สึกตัวอยู่เสมอ นะเนี่ยแล้วก็จะเป็นคนไม่หลงลืมสติมีสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่น ลักษณะนี้ แต่ละขณะจิตกวัดแกว่งไม่ต้องคุยถึงมันแกว่งเห็นอาการแกว่งโอ้โหไม่กูไม่เอากับมึงแล้วเว้ยหายใจเข้าหายใจออกรู้ชัดที่ลมหายใจ สังเกตลมหายใจเย็นร้อนตรงมาทันทีเชียว เหมือนคนจมน้ำแล้วรีบคว้าหาที่อาศัยของตนน่ะเต่ามีกระดองของตัวเองติดมากับชีวิตนี่คนที่ศึกษาทำแล้วมีกระดองไว้หลบภัยแล้วนะ ติดตัวแล้วเด้ กายคตาสติไง จะให้สัตว์ร้ายมากัดหัวกัดแขนกัดขาแล้วทำไมใจแหละสัตว์ร้ายที่ไหนไปเลี้ยงใจ ปึกไว้ ให้ใจ ทิ้งความโง่ไป ความโง่คุกคีอารมณ์พวกนั้นน่ะอย่าไปคบมันนะอารมณ์ยุยี่น่ะ คบมันเมื่อไหร่เจ๊งมันนั่นแหละวินาทีนั้นเจ๊งทันทีเชียวหายใจเข้า สดชื่นหายใจเข้าสดชื่นอย่างนี้นะขยันไว้นะ แล้วก็สำรวมเขาเรียกการสำรวมอินทรีย์เนี่ย ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจใจเป็นเรื่องอดีตอนาคตสัญญาจิต มันจะมาวุ่นวาย เหมือนแมลงหัวเขียวมาดมมาตอมของเน่าของเหม็นนะ ว่าของเก่า ใส่รหัสอะไรไว้ถอดได้แล้วรู้สึกตัวตรงๆอยู่ตรงหน้าเนี่ย สะดวกสุดแล้วเป็นอมตะธาตุแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรผู้เจริญกายคตาสติ ชื่อว่าไม่เหินห่างจากอมตะใช่ไหม ผู้ทอดทิ้งวินาทีไหนทอดทิ้งกายคตาสติ วินาทีนั้นแหละคือทิ้งอมตะ จำไว้นะพุทธเจ้าบอกแล้ว แล้วเราระลึกได้ปุ๊บก็รวมตัวขึ้นมานะไม่งั้นถ้าเรามัวแต่กวัดแกว่งไม่จิตกวัดแกว่งไม่สำรวมอยู่อย่างนั้น อาสวะที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นที่ความเป็นความลับความร้อนความคับแค้นใจจะเกิดขึ้นนะ ที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญงอกงามไพบูลย์ที่นี่เหมือนคนนั่งอยู่บนเตาเนาะ ดิ้นเลยแล้วกระดึกกระดักกระดึกนะไฟลุกเหยียบอยู่บนเตาอยู่ยังไงเป็นสุข เราออกมาหายใจเข้าไปสิลึกๆนะเอาออกมาปึ้งถ้าเชื่อนะปึ้งโอ้โหเดี๋ยวนี้เลยเนรมิต นะ เพราะฉะนั้นเราลองฝึกมันง่ายมากมันไม่ได้ยากขอให้นึกถึง กัลยาณมิตรเนี่ย ภายในของตนนะกระดองของตัวเองก็หลบเข้าไปสิอย่าให้มันงาบไปสิ ปั๊บเดียวออกมาจากเตาแห่งความร้อนใจความคับแค้นใจ นะ นักปฏิบัติธรรมต้องมาทางนี้จะไม่รอนาทีหรือสถานที่บุคคลสัตว์ ไม่รอ เดี๋ยวนี้ขณะนี้เลยรู้ว่าวินาทีแห่งชีวิตพร้อมที่จะดับเนี่ย ต้องสนใจที่สุด หายใจเข้าหายใจออก นะ เอ๊ะเทวดาเขาพูดว่าอะไร เมื่อก่อนพวกภิกษุสาวกพระโคดมเป็นผู้เรียบง่ายไม่มักมากในการแสวงหาบิณฑบาตอันไม่สมควรเห็นไหม ไม่มักมากในการนอนในที่นอนที่นั่งไม่มักมากในที่นอนที่นั่ง เห็นไหมไม่ใช่อันนั้นก็น่าจะเอามาประดับนะอันนี้ก็น่าจะสนใจนะไปไปมามาที่นอนที่นั่งแต่ไง เต็มไปด้วยสิ่งนอกตัวหมดเลยใช่ไหมจากเดิมมีแค่ผ้าจีวร ชุด นะชุด เข้าไปนะปรากฏว่าเยอะกว่าเดิม8 เท่า10 เท่าในหลายแบบลักษณะยิ้มเพลิดเพลินกับสิ่งนั้นเฉยเลย นี่คือโมหะเด้ ใช่ป่ะเนี่ยเราต้องรู้จักใส่ใจรู้สึกตัวแล้วก็สำรวมทั้งภายในภายนอกในที่พักแล้วก็ ทั้งการติ การสรรเสริญ ไม่เห็นกุฏินั่นโอ้พร่ำสรรเสริญโอ้สวยงามง่ายอย่างนั้นอย่างนี้โอ้เขามีกุฏิแบบนี้นี่เมาหมกแล้ว พร่ำสรรเสริญเมาหมกจมลงแล้ว เดี๋ยวตัณหาก็มาคุมใจละ ติกุฏิติที่อยู่ตัวเองเอาโน่นนี่โน่นนั่น ร้อนอยู่ๆก็จุดไฟเผา แล้วก็ไปนั่งบนเตาที่ตัวเองจุดเฉยเลยมันไม่มีอะไรก็แค่เพื่อบริหารกาย อยู่พอเป็นอยู่ได้แค่นั้นไม่มีอะไรเลยนะจริงว่ะแต่ว่าคิดเอามาเทียบอย่างนั้นเอาจิตคฤหัสถ์ จิตใจอย่างคฤหัสถ์มาเทียบ ก็เรียกบ้านบ้านเรือนเรือนใจบ้านบ้านเรือนเรือน แล้วมาตั้งขึ้นมาใหม่เด้อรู้สึกตัวแค่พอคุมกายนี้ให้มันไม่มีฝน ตกใส่เราก็โคตรบุญแล้วเว้ย เนี่ยปั๊บเลยตั้งขึ้นมาเลยจิตหดกลับเข้ามาสะอาดเฉย เดี๋ยวถ้ายิ่งติยิ่งเยอะ หรือยิ่งพร่ำสรรเสริญอย่างอื่น พร่ำสรรเสริญก็ไม่ใช่แค่กายนี้ตั้งอยู่ได้จะเป็นกลาง นะ จริงไหม แค่อาศัยปัจจัยสี่เพียงแค่กายนี้ตั้งอยู่ได้มันจะเป็นกลาง ไม่ใช่ ภาคภูมิ หรือ ผักใส ไม่ไปเข้าไปติดข้องอะไร อาศัยเฉยๆแค่อาศัยให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่เป็นศพเมื่อไหร่ล่ะใช่ป่ะยังมาเพ้ออยู่ทำไมก็รู้กายรู้จิตของเราจิตมันจะสงบมาเลยนะ โล่งโปร่งเลยพอมันเห็นเป็น มันก็จะมาสู่ธรรมตัวเนี้ยตัวที่เห็นเป็นธาตุ แต่ไม่ใช่ใช้สมองเนี่ยถ้าเรารู้จักจัดการกับไอ้ที่มันเพ่งเล็งออกไปมั่ง ผักใสมั่งความคิดแนวติอ่ะ นะ ก็ละมันจะกลายเป็นกลาง และทีนี้พอจิตมันสมดุลนานๆเข้ามันมองเป็นธาตุมันเห็นเป็นธาตุธรรม คือความจริงมันก็จะเกิดอ่ะ โดยไม่ใช่สมองคิดมันรู้ตรงๆเนี่ย ระหว่างวันก็ไม่สะสมอารมณ์งี่เง่าพอมันยู่ยี่ขึ้นมาก็รีบหายใจเข้าหายใจออกนะ ภาวะที่จะเรียนรู้ ธาตุขันธ์ตามเป็นจริงนี่จะต้องมีความสมดุลของจิต จนถึงจุดสุขอ่ะ จะหุงอะไรจะต้มอะไรมันจะมีจุดของความที่มันสุกพอดีอยู่อ่ะ ไม่ว่าเออาก็ ตัณหาเครื่องข้องมันโผล่มาแล้ว ก็ร่วมกับมันอีกร้อนใจคับแค้นใจไม่ชอบใจไม่ถูกใจวิจารณ์หนักไปหรือไม่ก็ติดเป็นราคะโทสะโมหะไหนรีบรู้สึกตัวก่อน ยังไม่เก่งอะไรว่าสนใจกายคตาสติให้เยอะๆมันก็ แต่ละวันนะในแต่ละนาทีเนี่ย ไม่ใช่รออย่างอื่นนะ รู้สึกร้อนใจเลยว่าโอ้เวลาไม่เหลือแล้วเราจะพึงรู้สึกตัว ไม่รู้จะตายวันไหนเราจะพึงรู้ลมหายใจ ขณะนี้กำลังปรากฏอยู่อย่างนี้นะ ไม่ใช่ไปโลกไหนไม่รู้โอ้เราใกล้ตายแล้วทำไงดีจะไปหาที่มุดไม่ใช่นะมุดเสร็จแล้วก็ไปนั่งเพ้อเดี๋ยวไปมาบรรลุ นะทะลุเลยนะยานม้วนเสือฟับ ม้วนอยู่นั่นแหละไปทางไหนก็ม้วนอยู่นั่นไม่รู้อะไร บอกว่ารู้สึกตัวอยู่ที่นี่นะ ตรงเนี้ยขนาดนี้รู้เปล่านะ เอาขยันไว้นะ อย่าให้เป็นคนที่เทวดาว่าแบบนี้เลยนะ ดูสิเขาว่าหนักอยู่นะถ้าเราเป็นคนฟุ้งซ่านเหลาะแหละโลเลไม่ตั้งมั่นหลงลืมสติเนี่ย หลงลืมสัมปชัญญะหลงลืมกายคตาสติ เนี่ย ไม่เขาเรียกคนไม่สำรวมอินทรีย์เทวดาว่าอะไร เทวดาบอกว่าโอ้ ท่านเหล่านี้ทำตนเหมือนคนเลี้ยงยากกินนอนเหมือนนายบ้านโกงชาวบ้านหมกมุ่นอยู่ในเรือนของคนอื่น ก็เราอาศัยไง บรรพชิตนี่ จะมั่งมียากจนสมัยพุทธกาลทั้งกษัตริย์ทั้ง เจ้าชายเจ้าหญิงบวช จนกระทั่งคนขอทานทุกคนมารวมกันขยุ่มใส่กันแล้วก็ มาอาศัย ชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นใช่ไหมเนี่ยมาอาศัยแบบนี้นะดังนั้นมันก็เหมือนกับเรือนของผู้อื่นเข้าใจเนาะข้าพเจ้าทำความเคารพ นี่เทวดาก็คิด เคารพเฉพาะสงฆ์ที่ดี ใช่ไหม ถ้าไม่ดีข้าพเจ้าก็ พวกท่านถูกเขาทอดทิ้งแล้วเป็นอนาถา เหมือนเปรตนะข้าพเจ้าก็กล่าวเฉพาะพวกที่ประมาท นะส่วนเราบุคคลเหล่าใดบรรพชิตเหล่าใดเป็นผู้ไม่ประมาทข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่านเหล่านั้น นะถ้าบรรพชิตเนี่ยอย่ามัวเลือกนะ จะไหว้อันนี้ไม่ไหว้อันนั้นยกเว้นว่าเป็นอาธรรมจริงๆกล่าวคำเป็นอาธรรม ออกเป็นแบบไปทำฟุ้งซ่านหดหู่แบ่งพรรคแบ่งพวกอย่าไปยุ่งเลย นะเป็นบรรพชิตด้วยกัน แต่ถ้าไม่หนักขนาดนั้นก็อย่าไปเยอะ มือไม้ความเคารพความอ่อนน้อมความถ่อมตัวจะได้ดีกับตัวเอง ไม่ใช่ไปได้ดีกับใครหรอกตัวเรานี่แหละจิตมันจะนุ่มนวลแล้วก็ตรงเด็ดเดี่ยว บางครั้งไอ้ตัวไม่ชอบใจมันขึ้นมาแล้วก็เห็นอาการเราจะตรงไปที่กิริยาแห่งกุศลหน่อยตรงไปแตะตรงนั้นเลย มันก็แพ้เราเลยนะ ทันทีไอ้ที่เลือกเยอะนะมันแพ้เราเลยเราไม่เลือกเยอะแล้วเราเป็นคนตั้งเข็มทิศ ชัด ตรงไปที่กุศลธรรมอย่างเดียวไม่เอาแล้วใจมืดมืดใจแห้งๆใจกระด้างใจคับแคบทิ้งให้หมด ใจซึมเศร้า ซึมเศร้า ซึมเศร้าก็ทิ้งให้หมด ใช่ไหม ซึมเศร้าก็ทิ้งให้หมดนะหายใจเข้าหายใจ ยุ่ยี่ก็ทิ้งให้หมดเลยนะ เอาเอวังสาธุหายใจเข้าสดชื่นหายใจออกสดชื่นกระจับกระเฉงอาจหารนะจ๊ะ